เราจะมาเริ่มทดลองกันนะคะว่า วัสดุอันไหนมีการดูดซับน้ำหรือว่าวัสดุอันไหนไม่มีการดูดซับน้ำ
อะไรขึ้นถึงตั้ม
เร็วทุกคนปิดไหม ปิดไหมโอเค 1 2 3พร้อม โอเคมาทดลองกันนะคะเรามาทดลองกันนะเริ่มจาก โอเค นะคะเอาน้ำนะถ้าหากว่าวัสดุอันไหนมีน้ำอยู่ในตัวของวัสดุ นะคะแสดงว่ามันสามารถที่จะดูดซับน้ำได้นะคะแต่ถ้าน้ำไม่ติดในวัสดุอันนั้นแสดงว่ามันไม่ดูดซับนะคะการดูดซับน้ำก็คือน้ำมาอยู่ในวัสดุตัวของวัสดุนะคะโอเคนะอ้าว1 2 3มาดูกัน
ทรายน่ะ
จุ่มแล้วนะ
มัน
ดูสิ ดูดซับไหมคะ ดูดซับไหมลูก
ดูด
ค่ะ
ดูดค่ะ
แสดงว่า ดูดซับ
ดูดค่ะครับดูดซับน้ำครับ
ผู้ดูดซับน้ำเยี่ยม
ดูดดูดค่ะ
ต่อ ไปนี่อะไรลูก
ดูด ดูดค่ะ
พร้อม พร้อมไหม
ซับน้ำได้ครับ
พร้อม
ดูดพร้อมค่ะดูดมันดูดซับน้ำ
มาดูกันโอ้ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมีน้ำเข้าไปข้างใน
ดูดครับ
ดูนะว่ามันจะดูดซับไหม มันจะดูดซับไหมมีน้ำอยู่ในตัวของฟองูน้ำแสดงว่ามัน
ครับ ด ด ดู ด
ดูดซับน้ำเห็นไหมคะ
ดูด ครับ
มีการดูดซับ
ดูดครับ
นะคะ โอ้เยี่ยมมากดูดซับนะโอเค ต่อไป
ค่ะ
อะไรเอ่ย
ไม้
ค่ะ
ค่ะ
อ้าวดู
ไปบ้านนะ
จุ่มแล้วนะ จุ่มแล้วนะ ดูสิว่ามีน้ำอยู่ในตัวของเนื้อผ้าไหมอ้าวพร้อมปรากฏว่า
มี
มี
มีค่ะ
นะคะมีน้ำผ้าเปียกหมดเลย
มีค่ะมีค่ะ
อ่ะตะกี้น้ำออกอีกรอบนึงดูสิว่าน้ำจะออกมาเยอะหรือน้อยนะคะน้ำจะออกมาเยอะหรือน้อยเอาอีกรอบนึงเอาบีบเลยนะ นะโอเค นะคะ ดูดนะเอาเรามาเปรียบเทียบกันระหว่างผ้าผืนนี้กับ ผืนนี้ตะกี้ผืนตะกี้กับผืน เดี๋ยวนะโทษอีกรอบนึงนะคะผืนนี้กับผืนนี้สีเหลืองกับสีแดงผืนไหนใหญ่กว่าลูก ผืนไหนใหญ่กว่า
สีแดง
สีแดงใหญ่กว่า
แดงครับแดง
เอามาดู
แดงครับ
นี้
แดงครับ
ค่ะโอเค สีเหลืองทดลองไปแล้วมาดูสีแดงซึ่งใหญ่กว่าสามารถที่จะดูดน้ำได้มากกว่าหรือน้อยกว่านะคะเอาลองดูนะเอาจุ่มแล้วนะจุ่มแล้วนะจุ่มแล้วนะ จุ่มแล้วนะปรากฏว่า
บอกแล้วไงย่าทำ
น้ำเข้าไปอยู่ในเนื้อผ้าสีแดงเยอะเลยนะคะน้ำเข้าไปอยู่ในเนื้อผ้าสีแดงเลยอ้าวบีบแล้วบีบแล้วอ้าวดูดซับไหมลูก
ดูดค่ะ
ดูดค่ะ
ดูดครับ
ค่ะโอเคนะคะ
ดูดครับ
ทีนี้ ค่ะลูก
ดูดครับ
ทีนี้ช่วยบอกคุณครูหน่อยระหว่างผ้าสองผืนนี้นะคะระหว่างผ้าสองผืนนี้ สีเหลืองกับผ้า
ดูดครับ
สีเหลืองกับผ้าสีแดงผืนไหนดูดซับน้ำได้มากกว่า
สีแดง
สีแดงสีแดงดูดซับน้ำได้มากกว่าเยี่ยม
สีแดง
แดงค่ะเยี่ยมมากลูกนะคะเยี่ยมมากค่ะ
แดงค่ะ สีแดง
ต่อไป อันนี้ยังไม่ได้ทดลองเลยเนาะ ยังไม่ได้ทดลองเลยเรามาดูกันนะคะเรามาดูกันว่ากระดาษผืนนี้
ครับ
นะคะกระดาษผืนนี้จะดูดซับน้ำหรือไม่ครูใส่ไปแล้วนะ นะคะครูใส่ไปแล้วนะคะเริ่มใส่แล้วปรากฏว่ากระดาษเริ่มเอ็นแล้วกระดาษเริ่มเอ็นแล้วนะคะกระดาษเริ่มจะพองแล้วนะคะกระดาษเริ่มจะพองแล้วนะคะน้ำเข้าไปอยู่ในเนื้อกระดาษแล้วนะคะน้ำเข้าไปอยู่ในเนื้อกระดาษแล้ว
มัน
ดูดซับน้ำไหมลูกดูดซับน้ำ
จะละลาย
ดูดค่ะ
ไหม ดูดซับ
ดูด
น้ำ
ดูด
นะคะดูดซับน้ำ
ครับ ดูดครับ
ก็เยี่ยมมากค่ะต่อไป
สอนอะไร
ดูนะคะ ดูลูกโป่งนะคะลูกโป่งจะดูดซับน้ำไหมนะคะน้ำจะออกมาจากลูกโป่งไหมนะคะ
ไม่ค่ะ
ลูกโป่งนี่ ไม่ค่ะ ดูนะถ้าเราทำอย่างนี้นะคะ
ไม่ค่ะ
เป็นไงเป็นไงคะ ดูดซับ
ไอ้
ไม่
น้ำไหม
นี่เด็กนะไป
ค่ะไม่ดูดน้ำค่ะ
ไม่ดูดซับน้ำนะคะไม่ดูดซับน้ำมันแค่
ไม่ดูดค่ะ
ไม่ดูดนะคะ มันจะติดอยู่รอบๆแต่มันไม่ดูดซับน้ำนะคะลูกโป่งไม่ได้
ไม่ดูดค่ะ
ไม่ไหวลูกเอฟนัวหรอก
ดูดซับน้ำ นะคะ ต่อไป
ฮะ รถเอฟได้หรอก
อันนี้
ฮะ
คือ
เน็ตค้างค่ะถุงมือค่ะ
มือนะคะ
ค่ะมันถุงมือ
ถุงมือ นะคะ
ไม่ซับน้ำค่ะ
ดูนะคะเป็นไงคะดูดซับน้ำไหม
ไม่ค่ะ
ไม่นะคะ
ไม่
น้ำก็ยังอยู่ในถุงมือไม่ได้หกมา
ไม่ดูดค่ะ
ไม่ได้ดูดซับน้ำ
ไม่ดูดค่ะ
ค่ะ
ไม่ดูด
ลูกโป่งดูดซับน้ำไหมอีกรอบหนึ่ง
ไม่ดูดค่ะ
ไม่ดูดซับน้ำนะ
ค่ะ
ไม่ดูดไม่ดูดครับ
คะคือน้ำไม่ได้อยู่ในเนื้อของ ถุงมือ
เดี๋ยว
น้ำไม่ได้อยู่ในเนื้อของถุงมือต่อไป นี่คือ ถุงพลาสติก
พลาสติก
พลาสติกอ้าวลองดู ลองดูก็ถือยากเหลือเกินนะ
พลาสติกค่ะ
ลองดูว่าน้ำจะไหลออกมาจากถุงพลาสติกไหมนะคะ
ไม่ค่ะ ไม่ดูดน้ำค่ะ
ดูดซับน้ำไหมคะ
ไม่ค่ะ
น้ำก็ยังอยู่ในถุงพลาสติก ไม่ดูดซับน้ำนะคะ เดี๋ยวนะขอตั้งก่อนนะคะมันดูยากลูกนะคะ ต่อไป อ่ะ อันนี้คือฝาแก้ว ฝาแก้วดูดซับน้ำไหมน้ำจะไหลออกมาจากฝาแก้ว
ไม่ค่ะ
ค่ะ ฝาแก้วทำมาจาก พลาสติกฝาแก้วทำมาจากพลาสติก
ไม่
ดูดซับน้ำนะคะฝาแก้วทำมาจากพลาสติกไม่ดูดซับน้ำ ได้ยินคุณครูไหม
ได้ยินได้ยินค่ะ
ใครไม่ตอบปิดไมค์นะจ๊ะที่รัก ต่อไป อันนี้คือ
เหล็กค่ะเหล็กค่ะ เหล็กค่ะเหล็กค่ะเหล็กค่ะ
ดูดซับน้ำไหมเอ่ย เป็น ไม่ค่ะนะคะพอเคาะก็คือน้ำไม่ได้อยู่ในเนื้อของพลาสไม่ได้อยู่ในเนื้อของเหล็ก
ไม่ดูด
นะคะ
เหล็ก
นะคะ
ไม่ได้อยู่ในเนื้อ
ทำจากวัสดุก็คือเหล็ก
ได้ไหม
ทันไหมลูกคุณครูสอนเร็วไปไหม เร็วไปไหม
ค่ะ
อันนี้จบไปแล้ว
ต่อไป
เร็วจ้ะ
ช่วงนี้อยู่ช่วงไหนช่วงนี้หรือช่วงนี้
ต่อไปนะคะ
ช่วงนี้เรียนหรือยังภาษาอังกฤษ เรียนแล้ว เป็นวิชาต่อไปคือวิชา
ไม้ค่ะ
นะคะเคาะ
ไม้ค่ะ
ไม้ดูดซับ
ไม้ค่ะ ไม้ค่ะ
ดูดซับน้ำไหมคะ
ไม่
ไม่ดูดซับน้ำนะคะ
ไม่ดูดซับน้ำ
ต่อไป อันนี้
ค่ะ
เลยลูก
ไม่
ลองดูซิว่ามันจะดูดซับน้ำไหมนะคะ
คณิตศาสตร์คณิตศาสตร์
จะดูดซับน้ำไหม
ไม่ดูดค่ะ
เป็นไงคะ
ไม่ค่ะ ไม่ดูดน้ำค่ะ
มันไม่ดูดน้ำใช่ไหมคะแค่น้ำมันอยู่แค่ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไป อันนี้ ลองดูสิตะกี้พวกเราทายว่าไม่ดูดซับ
ไม้บรรทัดค่ะ
ไม้บรรทัดเอาลองดู
ไม้บรรทัด
ลองดู ดูดซับน้ำไหมคะ
ไม่
ซับน้ำใช่ไหมคะ มันอยู่แค่ผิวแค่นั้นเองพอเราเช็ดนะคะพอเราเช็ดออก
ยังเห็นหน้าน้อง
พอเช็ดออกก็ไม่มีน้ำอยู่ใช่ไหมคะ พอเช็ดออกก็ไม่มีน้ำ
น้องเปิดกล้องแล้วเนี่ย
ของเหล็ก
แต่แค่น้อง
ของไม้บรรทัดแล้ว
ดูคนอื่น
ต่อไป ต่อไปทีนี้ ทีนี้ ปิดไมค์ทุกคนปิดไมค์ค่ะที่รัก ทุกคนปิดไมค์ค่ะที่รัก ปิดไมค์ปิดไมค์พร้อมกันค่ะที่รัก โอเคไหม โอเคไหมคะ โอเค ปิดไมค์พร้อมกัน
ครูคะวันนี้มีการบ้านไหมคะ
เดี๋ยวนะคะ ปิดไมค์ก่อนค่ะที่รักปิดไมค์ก่อนลูกนะคะ ปิดไมค์ก่อนนะคะปิดไมค์เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกปิดไมค์เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อปิดไมค์เรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อปิดไมค์เรียบร้อยแล้วทีนี้ ลูกสามารถบอกคุณครูได้ไหมว่า วัสดุไหน ที่ดูดซับน้ำวัสดุไหนไม่ดูดซับน้ำการดูดซับน้ำคืออะไรเอาอันแรกก่อน อะไรดูดซับน้ำบ้าง ตะกี้ที่คุณครูยกตัวอย่าง
วันนี้มีการบ้านไหมคะ วันนี้มีการบ้านไหมคะ บ้านไหมคะ วันนี้ ไม่ถึงเวลาเลิกเลย
เดี๋ยวรอในตอนนี้ให้หมดคาบก่อนดีไหม
ไม่รู้ครูจะกลับมาเหล่าไหมอะไม่รู้ครู เข้าได้ ง่ายไหมอ่ะ
9 นาที
ว่าเดี๋ยวมัน
ใส่รหัสใหม่ไหม
ครูมันเด้อ
ครูยังนิด
นะว่าอย่างเงี้ย
ครูยังอยู่ พวกเราก็ต้องหลุดแล้วถึงเวลาที่คุณครูต้องออกแล้ว คุณครูสอนเสร็จแล้วครูบอกว่า
ครูหลุดแล้วแหละครูหลุดแล้วแหละ
ครูหลุด ครูหลุด ออกเลยไหม หลุดแล้วไม่ได้หลุดตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณครูต้องออกแล้วครูหลุดคุณครูออกคุณครูไม่ได้หลุด แล้วนี่มันตี 10แล้วนี่แล้วยังไม่หมดเวลาเดีย หมดเวลาตี 10:30นู่นใช่ใช่ใช่เพื่อนอีก8 นาที มันยังไม่หมดเวลาเลย3แล้วครูบอกว่าครูหลุดเมื่อกี้ครูพิมพ์มาในไลน์แล้วโอ้โห เถียงกัน
ลองใส่รหัสใหม่ดูไหม
เมื่อกี้ พ่อฉันมาถาม พ่อฉันมาบอก เวลาที่ครูต้องออกไหมฉันมาบอกทุกคนก็ไม่เชื่อ
แต่ว่า
แสดงว่าหลุดจริงแหละครั้งเนี้ย
ออกไม่ได้
ว่าเข้าไม่ได้เหมือนครูฟ้าอีกอ่ะ
ครูหลุด
นั่งไม่ได้ค่ะนั่งไม่ได้
ครูมาลงมาเล่นนี้ดีกว่าครูหลุดแล้ว
ร้านที่ของครูหาย
คุณครูไม่ได้หลุดคุณครูแค่ออก
รู้เลยว่ามีการบ้านใช่ไหมเนี่ย
คุณครูใหม่อาจจะไม่มีการบ้าน
ไปดู ก็ครูจะไปเจอครู
ใครวะ
ตั้งนานแล้ว
เลย
ครูออกไปตั้งนานแล้วทำไมยังไม่กลับเข้ามา
ใครไม่กล้าดู ลองออกแล้วใส่รหัสเดิม
ไม่ได้กองดูดิ
แม่เราบอกว่ารอก่อน
ใส่รหัสใหม่เหรอนนท์
ใส่รหัสไปเราต้อง
บอกว่า
ไม่ได้ ลองออกไปดูอังกฤษ พื้นฐานของครูฟ้าก่อน
เปิดกันได้ไง คนอื่นออกให้
ครูหลุด
ครูฟ้ายังไม่สอนเลยอ่ะ
เราต้องรอให้คนอื่นอ่อนออกให้อ่ะแล้วเขาออกกันยังไง
แล้วเขาออกกันยังไงอ่ะ
ใช่แล้วเขาออกกันยังไงเนี่ย
เดี๋ยวยังอยู่ เปิดใน เป็นแดงมันมีสีแดงข้างบน กดที่สีแดง L E ไปไหนอยากกับเพื่อนก่อนแป๊บนึง กดที่สีแดงถ้าใครอยากออกมีหรือเปล่าข้างบน
นี้ก็ได้แล้ว
นี่มันใช่วิชา Basic English
ใช่
ปฏิ
บอกแล้ว
10แล้ว
น่าจะถึงวิชา Basic English แล้วไม่ วิชาภาษาอังกฤษอังกฤษมาแล้ว
เออนั่นสิ
แม่ก่อนแม่ก่อน
คนเถอะเอาคนทุกคน แล้วมันวางสาย
กดที่สีแดง
กูต้องวางสายให้เรา
สีแดงขวาล่าง
แล้วก็ทำมาแล้ว ออกได้แล้วภาษาอังกฤษอังกฤษมาแล้ว
จะถึงเวลา โอ้ยจะออกกี่ไหมเนี่ย
จริงๆ
ข้าวหอมออกไหม
กดไปที่
แดงที่ขวาล่าง
L E
ที่ขวา
นี่ แต่ไม่รู้มันอยู่บน หัว เตียงอีก